จุดฮอตสปอตนั้นมันเกิดพื้นที่ ใครนะฮะเพราะว่ามันชัดเจน แล้วก็ดำเนินการอย่างไรนะครับ อาจจะต้องใช้มาตรการกฎหมายที่เข้มข้น ซึ่งนะท่านนายอำเภอเนี่ยก็ได้รับนโยบายจากท่านผู้ว่าไปแล้ว และปีนี้ท่านผู้ว่าให้แนวทางที่ชัดเจนมากขึ้นก็คือ เอาทีมเขาเรียกว่าคนที่ไปล่าไปหาของป่าทั้งหลายนะมาเป็น ทีมของอำเภอนะอย่างเช่นอำเภอขุนตาลนะฮะ มีคนเข้าป่านะคนกี่คนกี่รายเนี่ยทางอำเภอก็เสนอชื่อมาเสร็จแล้วทางศูนย์ป้องกันของระดับจังหวัดนี้ก็ส่งชื่อกลับไปให้คนที่เผาไม่ใช่คนที่เผาคนที่ไปหาของป่าหรือไปเกี่ยวกับป่าเนี่ยมาเป็นทีมงานด้วยนะครับ เขาเรียกว่าใช้แผนแบบ เอาผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ยมาเป็นคณะกรรมการด้วยนะครับ ของอำเภอก็เหมือนกันนะฮะอำเภอก็จะมีพิจารณาเรื่องความดีความชอบที่ท่านผู้ว่ามอบนโยบายเมื่อวันที่1 พฤศจิกาไปแล้วนะครับ และได้ดำเนินการ kick off ไปแล้วเมื่อวันที่1นะ kick off การหยุดเผา นะฮะนี่คือเรื่องของ โครงการหนึ่งนะครับเรื่องของการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรนะครับ ครับในส่วนของ ที่ต้องขอบคุณพวกเราอีกอันหนึ่งนะครับวันนี้จะพูดภาพรวมไปก่อนนะครับในรายละเอียดนี้โครงการนี้เดี๋ยวจะให้ทางเจ้าที่พูดเป็นไปนะฮะ โครงการที่2เนี่ยก็คือสดบชหรือ นะหรือไม่ใช่หรือมันมีสดบชก็ คือศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนและมันต้องมีและด้วยนะ One Stop Service ใช่ไหมฮะ One Stop Service นี่จะเป็นโครงการเรียกว่าธุรกิจนะฮะ ของเรามันมี13อำเภออยู่แล้วนะฮะใน13อำเภอเนี่ย ก็ให้รักษาความดีไว้นะครับและขอขอบคุณที่เจ้าหน้าที่ดำเนินการให้ตามเป้าหมายนะครับ แล้วก็ให้ดำเนินการ และที่สำคัญนะครับ13อำเภอเนี่ย ต้องคอยตอบคำถามสตง.นะครับสตง.จังหวัดนะครับซึ่งได้ลงตรวจสอบแล้วให้ดำเนินการตามแผนทุกประการนะฮะ ตามคู่มือเล่มใหญ่ๆนั่นนะฮะที่เราอาจจะปริ้นหรือไม่ปริ้นก็ได้แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยเราต้องดำเนินการตามคู่มือ เราจะบิดเพี้ยนว่าจะไม่ทำยกเว้นข้อ นั้นข้อนี้ไม่ได้เพราะว่า เราได้มาเป็นชุดนะครับมีบางอำเภอนะครับขอไม่เอาเครื่องผสมปุ๋ยได้ไหมเนี่ยถามว่าไม่ได้นะครับเพราะว่าคู่มือเขาให้ครบชุดนะครับต้องบริการนะครับบางอำเภอขายปุ๋ยไปหมดแล้วนะฮะแล้วจะไม่มีบริการผสมปุ๋ยนะ ก็ไม่ได้อีกนะครับขายปุ๋ยแล้วก็ต้องซื้อปุ๋ยมาผสมเพื่อให้เกิดกิจกรรมนะกิจกรรมการผสมเขาเรียกว่า ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินนะฮะดังนั้นต้องไปตรวจวิเคราะห์ดินนะครับตรวจวิเคราะห์ดินเนี่ย น้ำยาเนี่ยที่ให้ไปเนี่ยมันมีอายุอยู่ถึงปี65นะฮะ ได้คนละ10ชุดนะฮะ ใช่ไหมฮะ10ชุดชุดละ50นะฮะ50รายใช่ไหมฮะก็คูณเข้าไปนะได้ใช้ต้องใช้ให้หมดนะครับ น้ำยาหมดอายุ ไม่ใช้ก็เสียหายนะครับอันนี้สตงเขาตามถึงเรื่องของคุณภาพการใช้เงินด้วยนะครับ โครงการ ที่1ที่2แล้วนะฮะโครงการที่3ก็คือศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนอย่างที่เราพูดกันเนี่ย เราได้ทำชื่อเสียงไว้แล้วนะฮะว่าเราติดระดับ3ของ เขตนะฮะ เราจะลุ้นให้ติด ระดับ ประเทศนะฮะ ซึ่งเราก็ไม่ปิดกั้น กลุ่มใหม่นะฮะ ศูนย์ใหม่ก็สามารถที่จะเข้าแข่งขันได้นะครับโดยนะฮะประสานงานกับผู้รับผิดชอบโครงการเลยนะครับอย่างยกตัวอย่างสดปชเนี่ยสดปชนี่ก็น้องนีนะครับสจชก็ น้องออมสินนะครับ หยุดเผาก็น้องผลนะครับ แล้วพวกโครงการเครื่องจักรกลการเกษตรจัดการน้ำในไร่นานี่ก็น้องออมนะ งั้นเรามีทั้งหมดอยู่ 3-4 คนนะปีนี้อารักขาได้งานเพิ่มมาก็คือ ทหารนะทหารและตำรวจพันดีนะฮะซึ่งได้รับล่าสุดนี้นะครับ และปีนี้ทางอารักขานะครับยังรับผิดชอบงานผักอยู่นะน้องออมสินก็รับผิดชอบงานผักของ เขาเรียกว่างบ กลุ่มจังหวัดนะ คราวนี้ ครบทุกงานแล้วนะ ครับก็ขอเปิดนะขอเปิดการชี้แจงนะฮะ ชี้แจงเรื่องงบประมาณนะฮะ ทั้งของกรมนะฮะทั้งของกลุ่มจังหวัดนะ ทั้งปี เอาเฉพาะปีที่ปีนี้ก่อนนะฮะปี 2565 ปีงบประมาณ 2565 และก็ขอให้พวกเรานะฮะต้องอะไรเขาเรียกว่าเห็นน้องออมสินบอกว่ามันจะมีการฝึกนะฝึกลงบันทึกด้วยนะครับเดี๋ยวนี้มันทันสมัยนะต้องรายงานอย่างเดียวไม่ได้ต้องบันทึกลงในระบบด้วยนะดังนั้นก็ ตั้งใจนะครับแล้วก็ขอให้ พวกเรานะตั้งใจรับการเขาเรียกชี้แจงไม่มีถ้ามีข้อสงสัยอะไรเนี่ย ถามนะถ้าถามวันนี้ไม่ทันนะฮะเราก็จะมีกลุ่มไลน์กันนะฮะแล้วก็ทางกลุ่มอารักขาของเรานี่ก็ อยากจะทำงานเหมือนเรียกว่าเป็นพี่เป็นน้องกันนะมีอะไรก็ถามกัน พยายามให้อยู่ในเขาเรียกว่า บางเรื่องนะฮะบางเรื่องถ้ามันเป็นเรื่อง